สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวอดุลย์คนอุดร Channel ครับคลิปนี้สิพาพี่พาน้องไปอัปเดตคราวข้าวเรื่องเล่าอยู่บ้านหนองคูพี่น้องมีหยังเป็นแต่อัปเดตบ่าวว่าสั่นไปเบิ่งกันพี่น้องครับคลิปนี้บ่าวอดุลขอขอบคุณนาย Channel เด้อพี่น้องเด้อทีมสร้างของศรีสะเกษสร้างบ้านนะครับเพิ่นอัปเดตข่าวข้าวเรื่องราวความเคลื่อนไหวของบ้านหนองคูมาฝากครับอยู่บ้านหอบฝันพี่น้องกำลังซิมีอีหยังเกิดขึ้นใหม่ๆให้พี่น้อง เอฟ ซี แฟนคลับได้ติดตามรับรองว่าถือใจแน่นอนครับบรรยากาศที่เห็นอยู่ตอนนี้ทีมสร้างเริ่มเข้ามาวังวันที่เมื่อวานนี่ครับวันที่สามสิบเอ็ดเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่ามื้อนี้วันที่หนึ่งนะครับทีมสร้างน่าจะหยุดครับพี่น้องตามที่เพิ่นรายงานมาบ่าวดุลก็บอกต่อครับเพิ่นสิเฮ็ดหยังว่าซั่นหลายคนก็สิมีคำถามในใจแล้วนะครับ เอฟ ซี แฟนคลับพ่อแม่เห็นบ้านหอบฝันแล้วเป็นยังไงครับความประอีกหนึ่งความประทับใจเนาะพี่น้องเนาะที่เฮาได้สนับสนุนนะครับศิลปินเด็กหน่อยคนหนึ่งครับจากดินสู่ดาวอีดีครับจากบ้านหลังน้อยๆนะครับนอนอยู่กระต๊อบนะครับข้างคอกงัวนะครับไผสิไผสิคาดการณ์ได้ว่าบ่เกินสองปีครับมีบ้านหลังบักใหญ่มีรถนะครับแล้วก็เป็นอีกความภาคภูมิใจที่พ่อแม่สนับสนุนนะครับเงินทุกบาททุกสตางค์นะครับอีหลาน้อยเฮ็ดตามฝันเฮ็ดตามความตั้งใจนะครับแบบบ้านก็เป็นคนเลือกเองแม่นบ่ครับพี่น้องตอนนี้ครับล่าสุดเพิ่นสิเฮ็ดอีหยังเกิดขึ้นอยู่บ้านหอบฝันพี่น้องครับทีมสร้างมาเต็มเลยนะครับก็คือนะครับหลายเทื่อหลายครั้งที่พ่อพ่อแม่ เอฟ ซี แฟนคลับไปหาครับหลังจากที่เพิ่นเอาบ้านหลังน้อยหลังเก่าออกเนาะนะครับ เอฟ ซี แฟนคลับก็สิ ไปเที่ยวไปหานี่ก็สิต้องไป เข้าไปหาอยู่หมองห้องครัวนะครับซึ่งหมองต้อนรับ เอฟ ซี แฟนคลับก็สิบ่สะดวกปานใดครับเห็นได้ยินข่าวแว่วๆทางนาย Channel เพิ่นรายงานว่าอีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งครับสิเฮ็ดเป็นหมองต้อนรับนะครับจุดนี้สิเอาไว้ต้อนรับ เอฟ ซี แฟนคลับว่าซั่นเอาไว้ต้อนรับพ่อพ่อแม่ที่เดินทางไปหาอีหลาในช่วงที่เพิ่นพักวงหรือว่าในช่วงที่อยากไปไปหาอีหลาน้อยอยู่บ้านหนองคูครับโดยนะครับอาคารนี้สิมีของที่ระลึกต่างๆบ่ว่าสิเป็นเสื้อนะครับจากแบรนด์รัตนาพรนะครับเอามาฝากพี่ตอนน้องไว้ตรงนี้ครับผู้ใดอยากจะได้อยากไปเบิ่งนะครับบ่ว่าจะเป็นเสื้อเป็นแก้วนะครับหรือว่าอยากไปสนับสนุนอีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งเวลาไปทางศรีสะเกษนะครับก็ไปบ้านหนองคูไปแวะก็สิได้ไปชมนะครับอยู่หม่องนี้ว่าซั่นอาคารหลังนี้ว่าซั่นครับเอ้านะครับก็ถือว่าเป็นอีกแนวคิดหนึ่งที่ดีครับพี่น้องเพราะว่าหลายคนพ่อแม่ เอฟ ซี ก็เป็นกังวลนะครับว่าโอ้มีหัวแล้วนะครับมีประตูแล้วนะครับกำแพงแล้วแล้วนี่นะครับคือสิเข้าหาอีหลาน้อยยากแท้เนาะว่าซั่นผู้ลางคนก็ได้คิดในใจนะครับแต่ว่าบ่าวดุลว่านะครับทุกครั้งที่พ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ไปฮอดไปถึงว่าจะจอดรถหน้าบ้านพี่น้องครับเพิ่นสิเอ่อเอิ้นเข้ามาทันทีครับพี่น้องผู้ใดโดยเฉพาะนะครับ เอฟ ซี แฟนคลับทางศรีสะเกษพ่อพ่อแม่ทางศรีสะเกษเพิ่นแฮ่งเที่ยวไปดูครับเพราะว่าเพิ่นอยู่ไกลกว่าเฮาเนาะนะครับอยู่ไกลกว่าพ่อแม่ทางทางออนไลน์แม่นบ่ครับ ฉะนั้นครับการสร้างอาคารหลังนี้นะครับถือว่าเป็นแนวคิดที่ดีครับสนับสนุนเลยนะครับบ่าวดุลสนับสนุนเลยว่านะครับการสร้างอาคารหลังนี้นี่นะครับเป็นอาคารต้อนรับนะว่าเวลา เอฟ ซี แฟนคลับพ่อแม่ไปนี่นะครับเออถ้ามีกาแฟพร้อมนี่โอ้ยแห่งสิดีเนาะพี่น้องเนาะร้านกาแฟ <laughs> เออเออเอสเป็นธุรกิจเต็มตัวแต่ว่าในช่วงเดินสายหรือว่าช่วงออกงานนะครับก็คือสิเอ่อก็คือสิบ่ได้พออีหลาน้อยนะครับเอ่อก็สิเห็นช่วงพักหรือว่าช่วงที่เพิ่นไปทางศรีสะเกษนะครับส่วนใหญ่พ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ที่ติดตามอยู่ตลอดเวลาก็สิฮู้ว่าช่วงใดอีหลาน้อยมาบ้านช่วงใดอีหลาน้อยเดินสายเนาะพี่น้องเนาะนี่ล่ะก็เป็นอีกบรรยากาศหนึ่งครับที่บ่าวดุลเอามาอัปเดตอยู่บ้านหอบฝันพี่น้องครับการสร้างอาคารหลังใหม่เรียกได้ว่าอาคารหลังนี้นะครับประทับใจพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี แน่นอนครับบ่คิดว่านะครับหลายคนถูกใจแน่นอนนะครับเฮาก็รอชมรอติดตามเนาะทางนาย Channel หรือว่าศรีสะเกษสร้างบ้านครับเพิ่นสิอัปเดตข่าวข่าวเรื่องราวให้เฮาได้ติดตามครับกับการก่อสร้างอาคารหลังนี้ครับส่วน สิ่งที่เปลี่ยนแปลงก็คือหน้าประตูบ้านครับตอนนี้มีประตูเรียบร้อยเป็นรั้วรอบขอบชิดนะครับเท่าที่ เอฟ ซี แฟนคลับพ่อแม่หลายๆคนครับที่เพิ่นนะครับติดตามเพิ่นก็บอกว่าโอ้ยามใดประตูหัวสิแล้วเนาะเพิ่นว่านะครับยามใดสิเฮ็ดแล้วนะครับยามใดประตูหัวสิแล้วจักเทื่อนะครับตอนนี้เรียบร้อยแล้วพี่น้องครับนาย Channel เพิ่นรายงานตั้งแต่หน้าประตูบ้านไปเลยจนไปฮอดสถานที่ที่กำลังก่อสร้างนะครับเพิ่นก็ถ่ายได้เฉพาะโซนที่เพิ่นก่อสร้างครับพี่น้องครับเพิ่นบ่ได้ถ่ายภาพรวมของบ้านทั้งหมดให้เบิ่งเพราะว่านะครับเพิ่นก็ถ่ายในส่วนที่เพิ่นรับผิดชอบนะครับนี่ล่ะบ่าวดุลก็มาอัปเดตให้พี่ให้น้องเบิ่งครับให้หายคิดฮอดคิดถึงครับกับบ้านหอบฝันนะครับบ้านน้องคู่อีหลาน้อยอุ้งอิงเพชรบ้านแพงครับมีหยังต่อเติมขึ้นมาใหม่มีแนวใดมาใหม่เนาะพี่น้องเนาะนะครับก็จังที่เว้าที่บอกสู่ฟังนั่นล่ะครับพี่น้องครับเพิ่นสิเฮ็ดหม่องต้อนรับหรือว่าอาคารสำหรับต้อนรับ เอฟ ซี แฟนคลับพี่น้องครับตรงนี้ก็สิเป็นจุดที่จำขายของจำหน่ายของที่ระลึกนั่นละนะครับหลายคนมาฮอดแล้วก็อยากลองอยากซื้อแล้วก็อยากลองบ่ครับบ่มีห้องลองเสื้อบ่มีเอ่อเห็นนะครับก็อยากไปเลือกย่างเขาไปเลือกจังซี่นะครับเพิ่นก็สิเฮ็ดเป็นช็อปนะครับสำหรับจำหน่ายของที่ระลึกอีหลาน้อยนั่นล่ะพี่น้องเนาะนะครับเวลาที่พ่อแม่ เอฟ ซี ไปฮอดบ้านหนองคูแล้วหลายคนก็ถามเสื้อยังบ่นะครับแก้วน้ำยังบ่อันนั้นอันนี้มีบ่นะครับก็ต่อไปนี้บ่ต้องถามครับย่างเข้าไปในอาคารหลังนี้ตึกหลังนี้ครับก็สิเห็นนะครับของที่ระลึกของฝากนะครับถือว่าเป็นแนวคิดที่ดีนะครับเฮากะสนับสนุนเนาะพี่น้องเนาะจับมือลูกสาวไปครับจับมือลูกสาวไปบ่ว่าสิเฮ็ดหยังครับพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี แฟนคลับก็ให้การสนับสนุนให้การตอบรับให้การต้อนรับครับเมื่อคืนนี้เพิ่นก็ไลฟ์สดได้พี่น้องนะครับทางช่องพ่อแม่อุ๋งอิ๋งลำเพลิน Official ครับเพิ่นก็ไลฟ์สดคุยทักทาย เอฟ ซี แฟนคลับพ่อแม่ครับเรียกว่านะครับ หายคิดฮอดคิดถึงกันไปเลยล่ะเพราะว่านะครับหลายคนก็จอบอยู่ครับว่านะครับอีหลาน้อยสิไปปรากฏอยู่ช่องโซเชียลช่องใดครับพี่น้องนะครับก็เห็นอยู่เมื่อคืนนี้เพิ่นก็ออกมาไลฟ์สดทางช่อง พ่อแม่อุ๋งอิ๋งลำเพลิน Official ช่อง YouTube นะครับก็ถือว่ามาทักทายพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี เนาะนะครับเป็นเป็นการ ทักทายบอกบอกข่าวข่าวเรื่องราวต่างๆร้องเพลงให้ฟังแน่ตามสไตล์ลูกสาวตามสไตล์อีหลาน้อยนั่นแหละครับพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ก็เห็นแล้วก็ประทับใจนะครับแล้วก็อิ่มใจนะครับได้เห็นลูกสาวครับเอาถือว่าอาคารหลังนี้ครับที่กำลังสิสร้างที่พี่น้องเห็นอยู่นี่ครับถือว่าเป็นอีกหนึ่งพลังที่ พลังเงียบเนาะนะครับรายได้ที่เกิดจากการเดินสายนะครับมาไล่ต่างๆอีหลาน้อยอุ๋งอิงกะเอามานะครับมาเฮ็ดมาสร้างน้ำบานน้องคู่นี่แหละที่ เอฟ ซี แฟนคลับได้เห็นได้เบิ่งนี่แหละเนาะพี่น้องนี่แหละนะครับความอัปเดตครับเรื่องราวข่าวๆของบ้านน้องคู่ครับบ้านอีหลาน้อยมีอีหยังใหม่บ่มีอีหยังใหม่พี่น้องครับเพียงแค่สร้างอาคารเพิ่มเป็น ตึกสำหรับ gift shop หรือว่าของที่ระลึกครับของบ้านหอฝันนั่นแหละครับพี่น้องเนาะเอานะครับเสาร์ที่นี้อย่าลืมพี่น้องครับไปติดตามไปเบิ่งครับหนังคายออกคือเก่านั่นละสนับสนุนพ่อลูกคู่บุญพี่น้องครับยังอยู่ในโรงครับพี่น้องนะครับก่อนหนังใหม่สิมาผู้ใดพอได้ไปเบิ่งกับไปเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อคายอ้อพี่น้องครับอืมเอ่อลบหลู่